ดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่นเกม Roblox ใน map พิงกี้ฆาตกรหมู จบ ที่นี่แหละ น่าฉันคิดว่า อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ต้องใช้แอปแปลภาษาอย่างเดียว ไปแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนใครมีเบาะแสอะไรมาบอกด้วยนะใครมีเบาะแสอะไรมาบอก ตอนนี้จะเป็นคนที่ไม่มี Robux แต่ก็เป็นคนที่จิตใจดีบริสุทธิ์งามช่วยเหลือเพื่อน ตรงนี้ไม่มีอะไร ไหนว่ามันขวางทางเฮ้ยสวนสนุกก็ตกแต่งใหม่แล้วเหรอวะ อุ้ย เจ๋ง อุ้ย มันตกแต่งวันคริสต์มาสนี่หว่า เฮ้ยเธออย่าลอกโอ้โห เพื่อนแต่งตัวยัง โอ้ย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 หลบก่อนหลบก่อน หมอบหมอบหมอบโอ้ยฉีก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  โอเคโอเคโอเคฉีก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  ไรเลยฉีกเร็วๆดิ โอเค ถูก stop แล้วเร็วเอาไปสิ โอเคเก็บได้แล้ว ค้นหาสืบสวนที่ได้กลับมามีของอาวุธอีกครั้ง อีมันชออีนั่นชอเพื่อนเขามี Robux กันหมดแล้วเหรอวะ เดี๋ยวรอจนกว่าพิงกี้มันจะมาแหละแล้วเราค่อยกระโดดหนีหลบ ก็ไม่รู้สิ อีมันชออีฟัชชอ เดี๋ยว เอ้า แย่งเฉย เฮ้ยเพื่อนมีกระสุนอย่างเยอะอะ โอ้มีกระสุนโคตรเยอะอะ โคตรเยอะเลยเพื่อนดีมากกระสุนโคตรเยอะอะ กระสุนโคตรเยอะขอบอก เนี่ยเราไม่ได้ทำประโยชน์อุ้ยมีสุสานด้วยอะ กุญแจขาว เอ้ากุญแจขาวเปิดแล้วนี่นะ เดี๋ยวนะของดีอะไร โอ้โหกระสุนโคตรเยอะอะ ใครว่ามีปืนกระสุนอย่างเยอะอะเขาบอก เยอะมากๆอะ อีมินโชอี เดินติดไปทั่วเลยเฮ้ยตีนี้ได้อยู่เนี่ยตีนี้เล่นเกมโคตรเก่งอะ ตีนี้เล่นเก่งกว่าฉันอีกอะคือแบบว่ามันช่วยเพื่อนแบบว่าช่วยมากอะ ชิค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  ชิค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  กุญแจสีส้มไม่ต้องการแล้วมั้ง เพื่อนในลากมันมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้หยุดตบแต่งเนี่ยไม่ได้มันโคตรสยองอ่ะ โอเค โอ้โหเพื่อนเอาตัวตลกมาด้วยอ่ะ ยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิง ยิง66คนไหน ปุสเรียปุสเรีย ปุสเรียปุสเรียดอดีดอดีดาดาดอดีดา อืม อืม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  ออกแม่งเลย ออกหมดไม่มีคนไหนตาย ฉันจูเก่งเอาตัวรอดเก่ง รากไปหาเพื่อนเก่ง เพื่อนฉีกเลย ครั้งหน้าเดี๋ยวเราล่อให้ แล้วว่าแมปนี้ดีกว่าที่เราชอบมันสวย เราเพื่อนเขาบอกนะแมปนี้เราจุกเก่งมากเลยนะ จุกเก่งมากเลยนะเพื่อนเราจุกเก่งมากเลยนะเนี่ย บอทไม่เอาติดเชื้อบอทไม่เอาติดเชื้อ เข้ากันโคตรเก่งอ่ะเขาบอก พอบอกนะเสียงมันจะดังมากๆเลยอะ โอเค แยกย้ายกันไปหาของ เฮ้ย อย่าลากมานะเว้ยขอร้องพนมมือเลย อู้ประสบการณ์โคตรมีอ่ะประสบการณ์มีอย่างเยอะเลยอ่ะ ประสบการณ์มีอย่างเยอะ ประสบการณ์มีโคตรเยอะเขาบอกเพื่อนเร็วๆเอาไปไป โอ้ถ้ามีเลยถ้ามี skill นะ ช่วยเหลือเพื่อนไปนานละ ประแจฉันเอา เฮ้ยเพื่อนได้ล่อมันมาหรือเปล่าอ่ะ โอ้โหอยู่ตรงนั้นด้วยนะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย พุทเจแดงตรงนี้พุทเจแดงตรงนี้ ไม่ใช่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  เออ กุญแจส้มเปิดไปแล้วโอเคสตัน20โอเค เดี๋ยวนะเพื่อน โอ้โห ตี้นี้ทำงานกันเป็นทีมมากอะ เอาแล้ววิ่งไปไหนกันสับสนละ มองซ้ายมองขวา มีตัวอะไรจะมาฆ่าเราหรือเปล่า เฮ้ยเขาบอกว่าเดินไปตรงกลางมีโอกาสโดนฟันนะเว้ย เดินไปตรงกลางมีโอกาสได้ เฉียดไปนิดเดียวอ่ะ โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนเกิดมาเพื่อนได้ เดี๋ยวแกจะดักทางอย่างนี้ไม่ได้นะ วิ่ง วิ่ง หัวใจจะวายตาย รอดได้ไงวะเนี่ย รอดได้ไง รอดได้ไงวะ เย็ดเคกูรอดได้ไงวะ เย็ดแม่งรอดได้ไงวะเนี่ย อมจะตายไหมอ่ะยอมตายดีกว่าไหม เขาจะยอมตายดีกว่าไหม มีอะไรบ้างไหมเนี่ย ตอนนี้มันมีอะไรบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยสีผมสวยดีนะ จะตายดีกว่าไหมเนี่ยน่าจะตายแล้วนะ มาเน่ แกมาเน่ ทำอะไรเพื่อนกูมาเน่ มึงมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยมาเลย มานี่เลย บังอาจฆ่าเพื่อนฉัน ปิดประตูใส่หน้าเลยนี่ โอ้โพนี่โพนี่ช่วยเราด้วยฉันไม่มีแครอทโทษที เฮ้ยช่วยอะไรได้ ว้าว เกือบโดนฟันมาอะเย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  เล่นโคตรเฟี้ยวอะเขาบอก เล่นโคตรเก่งเลย เล่นเฟี้ยวมากอะ โพนี่ช่วยด้วยฉันไม่มีแครอทก็บอกเลยไงว่าไม่มีแครอทกูไม่ช่วยมึงหรอก โอ้โห โว้ยเกือบ โอ้โหจุกโคตรเก่งอะลากเข้าวิธีบอกลากเข้าวิธีกันเก่ง เอาละวิธีพิธีอะไร อะ Sorry Sorry เพื่อนน่าจะเอาตีนป้ายหน้าผากแล้วมัน Sorry เห็นด้วยกับความคิดนี้ เฮ้ยดูกันเหลือเกินเลย โอ้โห เพื่อนนี้มีเพื่อนครบหมดแล้วนะ ทั้งหมดนี่คือแบบว่าเป็นเพื่อนเราหมดเลยอะ เราเห็นด้วยกับความคิดนี้เอาบอทจะดีกว่า บอทมันหลอกง่าย บอท โอเค yes โอเค โอ้โห เล่นไม่แคร์กล้องเลยอ่ะ งั้นติดต่อ งั้น ติดตามต่อไปนะ